เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับยูนะคะ ในเกมห้องเล็กที่ไม่เล็กนะจ๊ะ ห่างหายไปนานมีใครคิดถึงเขาบ้างไหม <laughs> เอาเป็นว่ามาเล่นกันเลยดีกว่า Tap the window อ่า ลองกดที่ประตู เราไม่มีใครอยู่เลย เราต้องหาทางเข้าไป กดที่ประตูค่ะ ต้องหาอะไรมาเปิดนะ ตรงนี้เหมือนเราจะเจอไอเทมที่สามารถเอามางัดประตูได้ค่ะ โอเค เรากดเข้าไปเลย เราสามารถหมุนได้นะคะ ดูแต่ละมุมของห้องได้นะคะ เพราะว่าแต่ละมุมก็จะไม่เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราดูมุมทางด้านขวามือก่อน รู้สึกเหมือนจะมีประกายไฟนะคะ มันดูเหมือนจะพังนะ ตอนขั้นตอนแรกก็คือจะต้องดับไฟก่อน โอเค ตอนนี้เราก็สามารถที่จะซ่อมแซมได้นะคะ ต้องหาอุปกรณ์มาเพื่อที่จะซ่อมแซมมันนั่นเองนะคะ <laughs> พูดติดขัดแหละ เอ่อ เราไปที่ตู้กันก่อน ทีละด้าน โอ้ เราเจอกล่องค่ะทุกคน ว้าว กล่องอุปกรณ์ เราเจอกล่องอุปกรณ์แล้วนะคะ เยี่ยมไปเลย ไม่มีอะไรที่ใช้ได้ละในกล่องนี้ อันนี้ก็น่าจะใช้ไม่ได้ งั้นเราเอาอุปกรณ์ตัวนี้นะคะมาซ่อมเลย โอเค ซ่อมได้แล้ว กดเปิดไฟ อ่า ไฟติดแล้วค่ะทุกคน ยอดเยี่ยมไปเลย อันนี้เป็น เอ่อ ที่ทำกาแฟ เครื่องทำกาแฟเนาะ อันนี้คืออาหารที่เน่าเสียแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดู หูเราได้ key item แล้วค่ะทุกคน ได้กุญแจประตูนะ อันนี้ก็เป็นไม่มีอะไรละ ตรงนี้ มาดูที่ไมโครเวฟสิ มีอะไร ไม่มีอะไรซ่อนเลยเหรอ มันต้องมีอะไรซ่อนดิ อันนี้เป็นยา แต่เก็บไม่ได้เหรอ หรือไง เราลองกดไปกดมาดู ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ นี่ก็เป็นแค่เอกสาร ไม่มีอะไรละ ฝั่งนี้เราเคลียร์หมดแล้ว ก็เหลือฝั่งนี้นะคะ บันไดค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นรหัสก็น่าจะยังเปิดไม่ได้นะคะ เราต้องไปหารหัสมาเปิดก่อน โอเค ฝั่งขวาตรงนี้เป็นตู้นะคะ มันว่างเปล่าค่ะทุกคน ดังนั้นเราก็หมุนมาทางด้านนี้ค่ะ โอเค ไปดูที่โต๊ะทำงานกันครับ หมุนเก้าอี้ดูก่อนเผื่อมีอะไรซ่อนอยู่ เก้าอี้ไม่มีอะไรซ่อนอยู่นะคะ โทรศัพท์ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตต่างๆ โอ้ เราเจอไอเทมค่ะ มันเป็น เอ่อ password ที่สามารถปลดล็อกได้ โอเค โอเค เอ่อ น่าจะเอาไปปลดล็อกคอมนะ เดี๋ยวเราขอดูเอกสารดูก่อนเผื่อมีอะไรอีก ไม่มีนะคะ นี่ ฮะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้คือ the password เป็นพื้นที่เหรอ the password to log in สามารถล็อกอินเข้าไปได้ ต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะคะในการใส่ password โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นแค่หนังสือพิมพ์ที่ผ่านมาแล้ว หนึ่งเดือน หน้าจอรหัส เราต้องใส่รหัสนี้ลงไปใช่ไหม สองหนึ่งสามสี่นะคะ สองหนึ่งสาม เดี๋ยว สามสี่ ไม่ใช่หรอ เอามาต้องสลับตำแหน่ง เอาสองไปไว้ตำแหน่งสาม เอาหนึ่งมาไว้ตำแหน่งสอง สองไปไว้ตำแหน่งสาม หนึ่งมาไว้ตำแหน่งสามก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สาม โอเค หนึ่ง สี่ สอง สาม อุ้ย เข้าได้แล้ว มันไม่มีอะไรค่ะทุกคน เราต้องมาดูหน้าจอตรงนี้สินะ อ่า ตรงนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดด้านหน้า ซึ่งมีรถเราจอดอยู่นะคะ เราต้องยกราวกั้นนั้นขึ้นเพื่อที่จะขับผ่านต่อไป โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เอ๊ะ ถังขยะ ถังขยะอยู่กดไม่ได้เหรอทุกคน เดี๋ยวนะ เหลือ เราต้องเลื่อน ถังขยะกดไม่ได้แล้วอะ ถังขยะอยู่กดไม่ได้แล้ว จำได้ว่ามันจะมีบันไดอยู่ตรงนี้นี่นา แล้วก็เราต้องใส่รหัส สองหนึ่งสามสี่ ลองดูนะคะ สองหนึ่งสามสี่ ได้ไหม ถ้าไม่ได้เราต้องสลับแบบ แบบนี้เนาะ ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง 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 สี่ สอง สาม ก็จะเป็นหนึ่ง เอ่อ สี่ สอง สาม เอ่อ กุญแจไขได้ไหมคะ กุญแจใช้ไม่ได้ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสองหนึ่งสามสี่เหมือนเดิม สอง หนึ่ง เอ้าเลย สาม สี่ ใช้กุญแจ ไม่ได้ แสดงว่าตัวนี้น่าจะไม่ใช่รหัสเขานะคะ รู้ อ๋อ นี่ไง สามห้าหกเก้า ค่ะ เราเจอรหัสแล้วค่ะทุกคน อ่า สามห้าหกเก้า รหัสก็คือ สาม ห้า หกเก้า โอ้ เรียบร้อยค่ะ ปลดล็อกกุญแจ ไปที่ชั้นบน แล้วยังไงต่อ ที่ตู้นี้มีมันปิดอยู่ใช้กุญแจได้ไหม อ่า กุญแจใช้ด้านบนนี่เอง เรียบร้อยค่ะทุกคน เรามาดูก่อน อย่าไปแตะต้องมันเลยดีกว่า <laughs> เราแค่เอาสายมาต่อ โจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย สายไฟทำงาน อ่ะ เราลงไปค่ะ ลง เรามาที่นี่ แล้วเราก็เปิด โอเค เปิดได้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อย เราก็ขึ้นรถของเราและขับผ่านไปเรียบร้อย ผ่านเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เพราะทางเนี้ยมันโดนบล็อกไว้อยู่นะคะ เราก็เลยต้องเข้าไปข้างในเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วก็เรียบร้อยค่ะ เราก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเลยครับ บ้านของพ่อนะคะ เรียบร้อย คือเมื่อขี่รถเข้ามาในเมืองเนี่ยก็ไม่เจอใครเลย ในเมืองว่างเปล่า ในเมืองคือบ้านอะว่างเปล่าเลย ไม่เจอใครสักคนหนึ่งเลย ขับผ่านมาจนมาถึงบ้านของพ่อตัวเอง เรียบร้อยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นด่านที่สองที่เราจะต้องผ่าน เอาเป็นว่าด่านที่สองเนี่ยก็คือจะเอาเป็นอีก part หนึ่งแล้วกันนะคะ จะได้ง่ายๆดูง่ายๆเนาะ แต่ละด่านยูก็จะตัดเป็น part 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 หนึ่งไปเลยนะคะ มันก็จะดูแบบสั้นๆง่ายๆ เพราะว่าคลิปยูอ่ะคนดูอ่ะดูไม่ค่อยจบหรอก ยูก็เลย <laughs> อยากจะตัดให้มันสั้นๆ จะได้แบบ เอ้ย คลิปพี่เขาสั้นจังเลยเข้าไปดูอะไรเงี้ย ก็จะได้ดูจบด้วย ถ้ามันเป็น ยี่สิบสามสิบ นาทียูคิดว่าคนดูก็น่าจะดูไม่จบ ขนาด ห้าหก นาทีคนดูยังดูไม่จบเลย <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบจนจบคลิปเนาะ ก็ถ้ามีอะไรก็สามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้ด้านล่าง แต่ต้องพูดด้วยคำพูดที่สุภาพ เอ้ย ใช้คำพูดที่สุภาพในการพิมพ์นะคะ ยูก็จะไปตามตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์เลยจ้า ไม่มีคอมเมนต์ไหนที่จะผ่านไปแบบงงๆ โดยที่ยูไม่ตอบนะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปยูนะคะ ไว้เจอกันใน part ที่สองเนาะ ถ้าใครชอบเกมนี้ เกมมันดูเหมือนจะไม่มีเสียงอะ คือมันเงียบมาก เงียบแบบ เงียบจริงๆนะ เงียบจริงๆ อันนี้เดี๋ยวจะไปค้นหาแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเงียบขนาดนี้เนาะ part นี้จบแค่เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วย ขอบคุณหลายครั้งแล้ว รอบนี้เป็นการขอบคุณรอบสุดท้ายแล้วนะ ไว้เจอกันใน part หน้า part นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย